สวัสดีค่ะเพื่อนพี่ศิริพานเพื่อนเข้าครัว วันนี้จะพาเพื่อนมาแกงมะละกอนะคะ แกงมะละกอ แกงคั่วมะละกอใส่หมู หมูก็พี่ศิริหั่นสไลด์เรียบร้อยเป็นหมู เนื้อแดงนะ ใช้หมูส่วนเนื้อแดง นะ แล้วนี่ก็เป็นมะละกอขูด มีถั่วนิดหน่อย ใบกะเพรา นะคะ ก็มีพริกเครื่องแกงนะคะ ปรุงรสด้วยน้ำปลารสดี ใช้ กะทิกล่องอร่อยดีนิดหน่อย นะคะ ก็ อันนี้ก็จะเป็นแกงคั่วน้ำขลุกขลิกนะก็เป็นมื้อง่ายๆเนาะ สำหรับครัวบ้านๆของพี่ศิริ สำหรับเมนูนี้ก็ เดี๋ยวจะพาเพื่อนไปชมวิธีทำกันเลยนะจ๊ะ น้ำกะทิ ผัดเครื่องแกง ประมาณ2ทัพพี เราจะเป็นแกงคั่วน้ำขลุกขลิกนะเพื่อนนะ เราไม่เอาแบบเป็นกะทิข้นนะคะ เดี๋ยวเราก็จะใช้เครื่องแกง ใช้ประมาณนี้ เครื่องแกงก่อน ต้องทำให้เครื่องแกงสุกก่อน พอเราผัดเครื่องแกงเริ่มสุกแล้วก็แตกมันเพื่อนจะเห็นเนาะมีฟองมันขึ้นมาเนาะ เราก็จะใส่ เนื้อหมูลงไปเลยนี่ เราจะผัดให้เนื้อหมูสุกพอประมาณนะคะ เราจะผัดด้วยน้ำปลานะเพื่อนนะ พอเนื้อหมูเราสุกได้ประมาณหนึ่งเราก็เติมน้ำลงไป ก็จะปิดฝาไว้เราให้ น้ำเดือด ตอนนี้น้ำแกงเราก็ เดือดได้ที่แล้วเนาะเพื่อน นี่ เราก็ ทำน้ำประมาณแบบคลุกคลิกเนาะ แล้วก็จะ เติม เส้นมะละกอ แล้วก็ถั่ว นะใส่ผักนะใส่ผักลงไปเลย ในเวลานี้เนาะ ใส่ผักใส่ใบมะกรูด ใส่ลงไป ในระหว่างที่เรา จะรอให้ ผักสุกเนาะ แล้วก็ จะปรุงรส เราจะชอบรสไหนก็ใส่ลงไป ก่อนอื่นพี่สิริจะใส่น้ำปลาเพิ่มไปอีกนิดหนึ่ง เพื่อความหอมเนาะ นี่ แล้วก็เติมด้วยรสดี1ช้อน ชา ที่เราเป็นแกงคั่วแบบง่ายๆนะเพื่อนนะ แล้วก็จะรอให้น้ำแกงเดือดแล้วก็ชิม รสชาติ นัวอร่อยแล้วเพื่อนๆ พร้อมเสิร์ฟ เมนูง่ายๆนะคะเพื่อนๆเมนูง่ายๆของวันนี้ นะคะ หน้าตาน่าทานไหมคะเพื่อน เดือดฟุบฟบฟุบฟบ พอผักเริ่มสุกแล้วเนาะเริ่มสุกแล้วเนื้อหมูก็เริ่มเปื่อยนิ่มแล้ว ก็ใส่ใบกะเพรา ตอนที่เดือดฟุดๆแบบนี้ นะคะ เราก็จะกด ใบกะเพราลงไปให้จม ลงไปในน้ำแกงเท่านี้ นะคะ แล้วก็ปิดไฟ เลย เสร็จแล้วพร้อมเสิร์ฟ เมนู แกงคั่วมะละกอพี่ศิริ เป็นยังไงคะ น่าทานไหมคะเดี๋ยวเราไปตักเสิร์ฟพร้อมกันค่ะ ใครหิวก็แวะมาเลยนะคะสำหรับเมนูแกงคั่วมะละกอใส่หมูของพี่ศิริวันนี้เป็นเมนูบ้านๆอาหารง่ายๆ ตักราดข้าวเลยนะคะ นี่ หน้าตาก็น่าทานนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆเข้ามารับชมแล้วถ้าชอบเมนูนี้ก็ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดชมเมนูอร่อยๆจากครัวพี่ศิรินะจ๊ะ เจอกันใหม่เมนูหน้านะคะ ตักเสิร์ฟแล้วค่ะเพื่อนๆมาจ้า น่าอร่อยมาก แซ่บๆยั่วๆเลยค่ะเพื่อน บอกเลยว่าแซ่บเมนูนี้ ทำง่ายๆนะคะเพื่อน เมนูอาหารบ้านๆนะคะ